สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์นะครับ วันนี้เรามาเจาะบาดาลอยู่ที่ บ้านหนองบึงนะครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาเจาะในพื้นที่ ข้าง นะครับ ในพื้นที่บริเวณทิศตะวันออกหมู่บ้านนะครับ นะ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเรา เจาะบาดาลไป นะ เจอตาน้ำใหญ่นะครับ นะครับ